ฮัลโหล <chuckles> ไงคะเสียงประกอบดังไปไหม มีลงลงให้ได้ อือหือ อืม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เย่วันนี้ membership ของเรามาไวกันเชียวสวัสดีค่ะสวัสดีกิจินเกอร์สวัสดีบาบาเล่ครับผม <chuckles> พูดไม่โกรธ The Doom Guy <laughs> จะเป็น Doom Guy แล้วเหรอ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะผมพอดีว่าคุมิ เอ่อออกไปวิ่งมาแล้วก็ลืมโหลดเกมไว้นะ แล้วพอโหลดเกมใช่ไหมก็ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว พอดีว่าความจำในเครื่องอ่ะมันเต็มเว้ย เออ ความจำในเครื่องมันเต็มแบบมันเต็มแบบเยอะมากเลย ไม่รู้มันเต็มเกมอะไรเราแบบเครื่องเราไม่ค่อยมีเกมนะ แต่ความจำก็เต็มจะบ้า ก็เลยโหลดเกม แล้วแบบนึกว่าโหลดเสร็จแล้วก็เลยเปิด ก็เลยแบบเออตั้งค่าไลฟ์แล้วก็เตรียมจะเปิดไลฟ์ ปรากฏว่ายังโหลดไม่เสร็จ ตอนนั้นโหลด เปลี่ยนเขาเรียกนะเปลี่ยนไดรฟ์เออ ก็เลยโหลดใหม่ เหมาะสมกับตัวตลกจริงๆ <laughs> ก็เลยโหลดใหม่ค่ะ เออ ก็ไม่เป็นไรอะ ระหว่างนี้เรา เอ่อ นั่งพูดคุยกันก่อนได้ใช่ไหม ระหว่างรอโหลดเกมเนาะ ตอนนี้ก็อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่นานไม่นานทุกคน เราก็คุยกันไปเรื่อยๆนี่แหละ เออ ไม่เป็นไร ใช่ไหม <laughs> ก่อนหน้านี้เป็นนินจาอยู่เลย <laughs> วันนี้มา วันนี้ ไม่นานจริงใช่ไหม ไม่น่านานนะ ไม่น่านานนะ ปกติโหลดเกมไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ เอาจริงๆอะ แต่ด้วยความที่ว่า เออ ถ้า ถ้าผ่าน Steam อะ มันก็ไว ไวมาก แต่ว่าถ้าเป็นระบบอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช้านิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบว่าช้ามากอะไรขนาดนั้นนะ อืม ก็เลย ไม่เป็นไร ระหว่างนี้เราก็พูดคุยกันเล่นไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้คุยเล่นกันเลย ไม่ได้แบบ free talk เลยอะไรอย่างงี้นะ จริงๆก่อนเปิดไลฟ์แต่ละเกมบางวันคุมิก็อาจจะคุย เยอะบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่อะไรแบบนั้นไป แล้วช่วงนี้ก็อัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอะไรเงี้ยช่วงนี้เห็นเพื่อนคุวิบอกว่าที่ไทยก็จะมีพายุเข้าเนาะอะไรเงี้ยอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผมก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ <chuckles> พอคุวิบอกวันนี้แบบไปวิ่งมา ฝนตก แล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวไปไง ทั้งลมพัดทั้งฝนนะคือแบบหนาวมาก เย็นฉ่ำเลย <laughs> ให้ตายสิ เออ แต่ก็โอเคแหละ ก็ไม่ได้เปียกฝนอะไรนะ ก็หยุดพักนะครับผม ช่วงที่ฝนตกอะไรอย่างนี้ แล้วก็นิดหน่อยแล้วก็กลับมา อืม ก็ประมาณนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างทุกคน ลูกเขาบอกว่าผมไม่รู้ เดี๋ยวนะคุณไม่ตั้งค่าจอแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าสีมันซีดมากเลยอะได้ปะก็แบบว่าดูจอสีสีเราซีดๆว่ะ โมเดลเราดูซีดๆ <chuckles> แบบเอ๊ะฉันไม่น่าที่จะซีดได้ขนาดนั้นนะได้แล้วมะ น่าจะกลับเป็นปกติแล้วปะ มันน่าจะไปปรับจอมาเยอะเลย อืม ผมก็สบายแหละ เอ้ย ดีมากครับผม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะเนาะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวพายุเข้าฝนตก เดี๋ยวหนาวก็เดี๋ยวป่วย <chuckles> เออ เดี๋ยวป่วยอ่ะ ทางนี้ก็กลัวจะป่วยอยู่เหมือนกันนะ เอาจริง อืม ก็เนาะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าป่วยขึ้นมาก็จะวุ่นวายเอาแย่เลยนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยเหรอ แปดสิบสาม แปดสิบสาม จี บี ตอนนี้ได้สิบเจ็ดอยู่เลย <laughs> ก็โอเคไม่เป็นไร นั่งรอคุยเล่นกันต่อไป เออ คุณยิ่งแข็งแรงอยู่ด้วยสิ <laughs> คุณคุณยิ่งแข็งแรงอยู่ด้วย ถ้าคุณมีแข็งแรงทุกคนก็น่าจะไม่ป่วยแล้วอะ <laughs> ทุกคนน่าจะไม่ป่วยกันแล้วอะ มันน่าจะมี เราไอเรามันก็ยิ่งแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ด้วยเดนี่ซื้อข้าวมา กินข้าวรอ ข้าวยอระหว่างที่เราเอ่อโหลดเกมนะครับผม ลืมทานข้าวกันด้วยนะ มีใครทานข้าวกันหรือยังครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรจอยๆนั่งทานข้าวไปด้วยกันระหว่างรอโหลดเกมอ่ะเนาะ อืมแล้วถ้ามันล่มจริงๆก็ค่อยเปลี่ยนอะไรเป็นฟรีทอล์กแทน <laughs> ไปเปลี่ยนปกเอาทีหลัง <laughs> เราก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วนี่ เอ้ยผมทานแล้วค่ะคุณทานอะไรหรอ วันนี้ซื้อยำมาม่ามาครับผม อืม วันนี้คุมิซื้อยำมาม่ามาทาน เมนูที่ดี เออมันคิดอะไรไม่ออกอ่ะก็เลยเอ้ยยำแล้วกัน ไม่รู้จะทานอะไรเออยำเนี่ยแหละง่ายๆดี ว่าไหม อืม แต่เราแต่เราไม่เปิดกล้องนะ ก็ตอนแรกที่ที่ plan เอาไว้ใช่ไหมที่คุยไว้เดือนก่อนนู้นก็ว่าจะมีแบบว่าไลฟ์คือแบบว่า hand cam อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนละกันเนาะทุกคนเพราะว่า เอ่อเหมือนกล้องพวกนี้มันกล้องอีกตัวหนึ่งอ่ะมันมีปัญหา ตรงที่ว่า ภาพมันอะชัดนะคมชัดดีมาก แต่ว่า อยู่ๆกล้องมันมันเป็นแบบเลนส์วายไปซะเองอ่ะเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ามันไปเป็นเลนส์วายได้ไงวะภาพมันก็เลยดู นูนๆแปลกๆอะไรพวกเนี้ยอยู่ยืดๆอ่ะอืมแต่พอแบบจะใช้ จะใช้กล้องที่มันชัดกว่ากล้องที่จับโมเดลใช่ไหม มันก็ไม่ขึ้นในโปรแกรม ก็คือมันจะมีกล้องเก่ากับกล้องใหม่ กล้องเก่าอ่ะใช้ในการจับโมเดลอยู่ซึ่งมันไม่ค่อยชัดมาก แต่ก็โอเคยังเป็นกล้องเดียวที่เราใช้ได้ ส่วนอีกกล้องนึงก็คือมันใช้กับโปรแกรมไม่ได้ แต่ว่ามันสามารถเปิดกล้องได้ อืม แต่ตอนนี้ไม่ได้เสียบกล้องไว้นะ บอกไว้ก่อน แค่บอกไว้ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเวลามา เอ่อ hand cam ให้นะ ขอไอ้นี่ก่อนละกัน ขอเวลานิดนึง การจัดเตรียม เอ่อ ว่าแบบเราจะทำอะไรดีในในกิจกรรม hand cam อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ Membership ก็สามารถเสนอมาได้นะครับผม อ้าวเอาไปง่ายๆสุดก็คงเป็นแบบ เออนั่งทานข้าวด้วยกันป้าอะไรแบบนี้อะเนาะเออ <laughs> ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแทนใช่ไหม แต่ก็ ถ้า ไม่งั้นก็ทำกิจกรรมอื่นๆได้ เออ ตอนนี้ก็เน้น เออ <laughs> เน้นพร้อมก่อนแหละ ใช่ ตอนนี้ก็เน้นอะไรที่มันพร้อมก่อน ทำได้เท่าที่เรายังทำไหวอยู่ก่อน <laughs> เอา เอาที่ไหว เอาที่ไหว ถ้า ถ้าทำอะไรมากไปมัน มันจะวุ่นวายเอา เกินตัวไป นะครับผม อืม คำใหญ่อะ <laughs> อืมอืมอืมอร่อยอร่อย เอ เอส เอ็ม อาร์ <laughs> ไม่มันน่าจะไม่จับปะ ใช่ไหม <laughs> ไม่มันน่าจะไม่จับปะ <laughs> ไม่แม่งเก็บเสียงทุกอย่างไม่เสียงกู <laughs> อย่างงี้ปะ เอสมาที่หูน่าจะแตก <laughs> ไม่จริง ไม่จริง ช่องนี้ ช่องนี้ไม่ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบหูแตกอะช่องนี้เป็นช่องที่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่คุณจะหลับได้อย่างสบาย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> <laughs> หูแตกที่ไหนไม่มี นี่ไงมีแชทบอกให้ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยใช่ไหม แบบเออผมลองทำแนวนี้ดูไหมครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ไง เฮ้ย <laughs> เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่จริงใจที่สุด <laughs> ดับไป <laughs> ศูนย์จุดห้า <laughs> หูดับพอดี ฟังช่องนี้หูดับพอดี ไม่แต่ปกติคุณไม่ค่อยได้ฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไงอย่างที่บอก อย่างที่เคยบอกไป ถ้าเราจะทำอ่ะ เราก็จะแบบไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมว่า เออมันต้องทำยังไง มันต้องทำเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ เราไม่รู้เพราะเราไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดู ถ้าเราจะดูแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่คุณพี่ชอบดูจะเป็นพวก เอ่อ ทานอาหาร ชอบดู เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย เออ เพลินดีแล้วก็หิวด้วย <laughs> รู้สึกถึงความอยากอาหาร แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ชอบก็น่าจะเป็นพวกแบบ เสียงเสียงฝน อืม ฟังเสียงฝนตกอะไรเงี้ยก็หลับสบายดี ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ ทำอาหาร เอ เอส เอ็ม อาร์ ทานอาหาร แล้วก็เสียงฝนตก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีภูค่ะ สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังโหลดเกมอยู่นะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ โหลดช้า แต่ไม่เป็นไร ระหว่างนี้คุณมีก็กำลังทานยำมาม่าอยู่นะคะ ทุกคนก็ทานข้าวไปกับคุณมีได้ใช่ไหม เออ แล้วก็ อ่า นั่งพูดคุยไปก่อนได้นะ เพราะแบบเดือนนี้เราก็ยังไม่ได้ free talk กันเลยเนาะ อืม ไม่เป็นไร ก็ ค่อยๆไป <laughs> ยังไงคุณมีก็ไลฟ์ชิวๆอยู่แล้วอะค่ะ อืม <laughs> ถ้า เอ เอส เอ็ม อาร์ ทำอาหารช่องนี้ก็น่าจะไฟไหม้ <laughs> น่าจะไฟไหม้แทนใช่ไหม มีแบบ security guard ไหม ได้มี แป๊บนึงนะ ดูมีเอารูปให้ดู เป็นรูปที่คุณมีทำอาหาร <laughs> เออ ไม่ใช่ทำอาหารไอ้นี่ อุ่น เอ่อ อะไรนะ บะหมี่กึ่ง หาแป๊บ <laughs> ก็ดูในไอ้นี่น่าจะง่ายกว่า <coughs> ถังดับเพลิงคุณช่วยคุณได้ <laughs> ถังดับเพลิงต้องแบบถังดับเพลิงต้องเข้าแล้วป่ะเออ นี่นี่ถ้าทำอาหารนี่เพื่อนบอกเลยว่าถ้าจะถ้าแกจะไลฟ์ทำอาหารหรือทำอาหารนะจะต้องให้มีพวกฉันอยู่ที่บ้านอะอย่างน้อยอะถ้าแกทำไม่ได้หรือไฟไหม้ก็จะได้ช่วยได้ทัน <laughs> คือแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหน <laughs> ทำอาจจะให้เพื่อนเข้ามาช่วยในไลฟ์ <laughs> อยู่ไหนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ รูปภาพ เพิ่มรูปตรงไหนวะจำไม่ได้แล้ว เลื่อนลงมาอยู่ไหน จะแล้ว เออคัดจมูก อันนี้เป็นรูปที่คุณวิทำอาหารไป เอ่อล่าสุดที่ทำ <laughs> ที่ทำไป นี่เป็นรสแบบว่า noodle hot and spicy เลยนะทุกคนเห็นปะ <laughs> มันไหม้มันไหม้ได้ยังไง คุณวิใช้เตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สครับใช้ทั้งสองเตาเลย แบบว่าเตาที่บ้านก็มีทั้งเตาไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งเตาแก๊สแต่ถามว่าทำอาหารไหมไม่เลย มีไว้เฉยๆไม่ได้ทำ คือมีไว้ไม่ได้ทำอาหารคุณมีคุณมีคุณมีไม่ได้ทำอาหารเลยนะคุณมีเอ่อออกไปซื้อเอาออกไปซื้อข้างนอกหรือว่าสั่ง ออนไลน์เอาอะไรพวกนี้สั่งแอป Delivery เอา <laughs> อันนี้ ตอนนั้นอ่ะ คุณพี่จำได้ว่าไป ก็ก็ก็จะกิน อันนี้แหละเออก็จะกินบะหมี่กึ่งอันนี้แหละแล้วแล้วทีนี้เราก็กะว่าเออเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วเราก็จะกดน้ำร้อนที่นั่นเลยแล้วก็แล้วก็กินอะไรแบบนี้แต่ทีเนี้ยปรากฏว่าที่นั่นอ่ะที่เราไปอ่ะเขาไม่มีตู้กดน้ำร้อนเขาเขามีแต่พวกแบบพวกเนี้ยแล้วก็แบบ อารมณ์เหมือนซื้อกลับไปทำไปต้มเองที่บ้านอ่ะเออประมาณเนี้ยไม่มีไม่มีเครื่องกดน้ำร้อนแล้วเราก็แบบมันอยากกินอ่ะก็เลยซื้อมาใช่ไหมแล้วนี่เราก็แบบเออที่บ้านเราก็แบบมีไมโครเวฟใช่ไหมเราก็ใช้ไมโครเวฟก็ได้นี่นาเออเราก็เลยเอาน้ำใส่ในถ้วยแล้วก็เอาไอ้ถ้วยเนี่ยเข้าไมโครเวฟไป <laughs> คุณพี่ก็เลยเอาถ้วยเนี่ยเข้าไมโครเวฟเว้ย แล้วแบบตอนนั้นอ่ะคุณมิก็แบบไม่รู้ยังไงปกติเวลาคุณมิจะเวฟอะไรไว้ใช่ไหมคุณมิก็จะเหมือนแบบเออ อ่าใส่เวฟไว้กดเวลาไว้ประมาณสักไม่เกินสามนาทีอะไรอย่างงี้เราก็จะเดินไปที่อื่นไปนั่งเล่นมือถือหรือว่าไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเข้าห้องน้ำรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนั้นก็ด้วยความอาจจะหิวด้วยมั้งก็เลยแบบอืมยืนรอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเข้าไปใส่ในไมโครเวฟใช่ไหมแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เวฟเอาไว้แล้วอยู่ๆสักพักหนึ่งประมาณนาทีนิดๆมั้ง ไฟมันก็ขึ้น <chuckles> ขึ้นมา <chuckles> ไฟมันก็พุ่งขึ้นมาเออเราก็ตกใจเราก็เลยแบบกดหยุดไมโครเวฟแล้วก็รีบเอาออกมามันก็เป็นสภาพถ้วยที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็แบบก็นึกว่ามันเข้าไมโครเวฟได้ไงก็ไม่ไม่ได้เหรอ <laughs> แล้วแบบตอนนั้นอ่ะมัน <chuckles> มันไม่มีกาน้ำร้อนทุกคนเออที่ที่ที่บ้านอ่ะไม่มีกาน้ำร้อนก็เลยก็เลยใช้ไมโครเวฟแทน <laughs> ก็เลยเอาไปอุ่นทั้งแบบนั้นเลยอืม <chuckles> ดีนะแบบว่าเจอแล้วก็หยุดทันก็เลยแบบโอเครอดตายไปเกือบไฟไหม้แล้วไหมล่ะ <laughs> บอกเลยว่าทำอาหารไม่เป็นแล้วก็แบบไม่ได้ใช้คือคือเหมือนอุปกรณ์น่ะมีนะแต่ก็ใช้ใช้ใช้ไม่เป็นทำไม่เป็นอ่ะเออแล้วเมื่อวันก่อนก็เพิ่งลง story ไปแล้วก็มีคนบอกว่าเออคราวหลังอ่ะเอาน้ำใส่ถ้วยนะแล้วก็อุ่นให้น้ำมันร้อนแล้วก็ค่อยเทใส่ดีกว่า แล้วตอนนั้นเราแบบว่าเออตอนนั้นถ้วยเราก็ไม่มีเราไม่มีอะไรเลยตอนนั้นอ่ะมันมันอยู่อ่ะไม่มีอะไรเลยแล้วก็เลยแบบว่าเออแบบเออมันคงไม่เป็นไรหรอก <chuckles> มันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง <laughs> ไม่นี่เป็นรสเนี่ยเห็นไหมเห็นมันเขียนปะ <chuckles> Hot and spicy นี่แบบเผ็ดร้อนแรงจะไฟลุกเลยนะทุกคนของดีจะชอบรสนี้นะอร่อย <laughs> พอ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 เอาลงเอาลงมันไม่เป็นอะไรหรอก <laughs> มันไม่น่าจะเป็นอะไรจริงๆหรอกมั้ง <laughs> ใช่ปะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละแบบว่าพวกไมโครเวฟอะไรพวกเนี้ยช่วงนี้ก็ <chuckles> ไม่เป็นไรหรอกเท่ากับไม่ <laughs> อืมเอ้แต่ช่วงนี้คุณบีก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอาหารแล้วไงเออไม่ได้ทำอาหารแล้วถ้าแบบ <chuckles> ถ้าแบบว่าทุกคนอ่ะให้ให้คุมิอ่ะมาทานอาหารให้ใช่ปะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคุมิต้องต้องหาวันที่แบบว่าเพื่อนว่างจริงๆอ่ะแล้วเพื่อนก็แบบว่ามาไอเนี้ย <chuckles> แล้วเพื่อนก็คงจะแบบว่ามามานั่งคุมอ่ะอาจจะไม่ได้สอนอะไรมากแต่อาจจะแบบคุมว่าแบบว่าเดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้ <chuckles> หรือเปล่า <chuckles> ถ้าเป็นแบบนั้นนี่ลำบากเพื่อนแย่เลยอ่ะ <chuckles> น่าจะมีสิ่งหนึ่งที่คุมิทำได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการเอ่อย่างย่างหมูกระทะ เป็นเป็นเหมือนจะเป็นแผนกย่างให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็กิน เราก็จะย่างย่างย่างให้ลงย่างให้สนุกดีนะ <laughs> ก็มันคงไม่มีอะไรมากใช่ไหมมันก็แบบพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็พอทำได้เอ้ยถ้าให้ถ้าให้ทำแบบนั้นนะทำได้แต่ถ้าจะให้ให้ให้ทำอย่างอื่นหรือว่าปรุงเพิ่มอะไรอย่างงี้ก็ น่าจะไม่ดีกว่า <laughs> น่าจะไม่เอาดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันควรจะห่างจากครัวให้มากๆน่าจะดีกว่านะคะ <laughs> ไอเกมทำอาหารหรือว่าแบบว่าเกมอะไรเงี้ยเออชอบเล่นจังเลยในแบบโรบุงโรบูอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่พอแบบ ไป ทำจริงๆนะตายทำไม่ได้ <laughs> หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนเลยครึ่งทางมาแล้วค่ะเย้ เลยครึ่งทางมาแล้ว แล้วเราก็ไปนั่งเล่นโรบูทรอ ก็ย่างไม่ไหม้หรือว่าเอาขึ้นเร็วก่อนดีล่ะ <laughs> เออ ไม่เคยไม่เคยย่างแล้วแบบเอาขึ้นเร็วนะส่วนใหญ่ก็จะย่างจนมันแบบมันแข็งอะแล้วก็ค่อยเอาขึ้นให้เพื่อนงี้ <laughs> อืมแต่ไฟมันน่าจะแรงอยู่ใช่ไหม หมูก็น่าจะสุกแหละอืม ไม่รู้ว่าวันนั้นที่เพื่อนท้องเสียเพราะว่าเราย่างไม่ดีว่ะ วันนั้นไปกินแบบ ทานหมูกระทะกับเพื่อนมาแล้ว เข้า เข้าห้องน้ำทุกคนเลยอะทุกคน ไม่สบายเลย หรือว่าจะเป็นที่เราย่างไวไปเหรอ <laughs> เอ๊ะ แปลกๆอะ อืมถ้าเป็นแบบนี้น่าจะแปลกๆนะ <laughs> แบบนี้ก็แย่เลยดิครับ หยิบน้ำแป๊บ มันไม่เชิงนะแต่มันก็ไม่ได้เอ้าเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> ไม่แต่เราก็เซฟไว้ที่สุดไงก็คือแบบว่า เออแบบย่างแบบไอ้นี่ใช่ไหมให้มันนานๆหน่อยอะไรอย่างงี้ไง ก็น่าจะรอดอยู่นะ <chuckles> น่าจะ อาจจะ อาจจะรอดอาจจะยังนะ <laughs> อาจจะยังนะกับการทำอะไรพวกนี้น่ะ อืม อ๋อ ถ้าไม่เคยทานเป็นน้ำก็ อืม น่าจะได้อยู่ใช่ไหม ไม่แน่ใจเลยแฮะ อืม ตอนนั้นน่ะ แต่จำได้ว่าตอนนั้นเพื่อนๆก็เหมือนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ่อ เหมือนท้องเสียกันหมดเลยอะไรเงี้ย ไปกันห้าคนท้องเสียกันหมดเลย ห้าคนก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เราย่าง เฮ้ย แต่เราย่างแค่เตาเดียวนะ เออ คุณมีย่างแค่เตาเดียวนะ เพราะว่าเพื่อนอีกสองคนก็อยู่อีกเตานึง คุณมีก็สามคนก็อยู่กันอีกเตานึงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเป็นกันหมดเลย อาจจะเป็นที่ร้าน <chuckles> อาจจะเป็นที่ร้านแทน อาจจะเป็นที่หมูแทน อืม อืม ใช่ เข้าโรงพยาบาลนี่บอกเลยว่า เสียบน้ำเกลือยาวๆเลย ต้องให้น้ำเกลือด้วยไม่งั้นแบบหมด อืม แย่เลย ที่กำลังซัดยำมาม่าอยู่ เขาให้มาเยอะมากเลย จะกินไม่หมดหรอกนะ <chuckles> ถูกมากเลย อืม ใช่ ใช่เป็นน้ำ เจอกันที่โรงพยาบาล ไว้เจอกัน เราต้องกินให้หมดเราจะได้มีแรง มันโคตรจะเยอะเลย จะกินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค มาแล้วค่ะ <chuckles> ลุกไปหยิบน้ำมา ไม่ เอ่อ ถ้า ถ้าให้คุณมีทานหมดอ่ะ อีกนานเลยอ่ะ แบบ เกมอ่ะ น่าจะโหลดเสร็จแล้วแหละ แต่ว่า <chuckles> แต่ว่า คุณมียังทานข้าวไม่เสร็จเลย เพราะคุณมีเป็นคนที่ทานข้าวช้ามากเลย ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ เผื่อเวลาทานข้าวได้เลย <chuckles> เป็นคนที่ทานข้าวช้ามาก อาจจะห่วงพูดด้วยแหละส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนหาอะไรดูอะไรพวกนี้เพลินๆใช่ไหม แล้วก็ทานข้าวอะไรพวกนั้นไป อืม ประมาณนั้น ทำอะไรดูมีมรอ <laughs> นี่จะเปิดอะไรมาทานอ่ะยังไม่รู้สึกว่า มันยุบลงไปเลย <laughs> ช้ามาก อืม หาอะไรดูเพลินๆไว้ ดูอะไรเพลินๆดี อยากดูการ์ตูน แล้วคุณไม่ดูการ์ตูนคุณไม่ต้องปิดเสียง หมายถึงไม่ได้ปิดเสียงไมค์นะ หมายถึงปิดเสียง เอ่อ เดสก์ท็อป อืม desktop audio แทนนะครับผม กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ก็ไม่ได้แบบช้าขนาดนั้นนะ ได้อยู่เราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย <laughs> เดี๋ยว